สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวนะครับผมเป็นลูกเต๋านะครับลูกเต๋าหน้านูนกันรินนะครับผมตัวนี้กันรินกันเสียงนะครับกันเทนะครับผมนะครับเป็นลูกใสนะครับตัวนี้เป็นลูกขาวขุ่นนะครับผมแล้วก็จานนะครับเป็นจานเคลือบกันรินนะครับผมตัวนี้จะไหลลื่นพิเศษนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาเทสนะครับตัวนี้นะครับ การรินกันเทนะครับผมกันเสียงนะครับขึ้นคู่สิบเอ็ดนะครับผมทั้งสองชุดนะครับลูกใสลูกขุ่นนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะครับการรินไหลลื่นนะครับตัวนี้จานเคลือบกันรินนะครับนะครับใช้พร้อมลูกก็ได้นะครับหรือจะลูกค้าจะเอาเฉพาะลูกก็ได้นะครับผมลูกจะเต่าเต้นดีนะครับผมคู่หกนะครับจะเป็นคู่โปรสิบเอ็ดนะครับผมคู่ไปทั่วนะครับอ่านะครับมีค่าหน้าบ้างนะครับคู่สองนะครับหกสามสองนะครับสิบเอ็ดนะครับนะครับสี่สี่สามนะครับผมตัวนี้ลูกใสนะครับลิ้นไหลลื่นนะครับผมถ้าใช้คู่กับจานเคลือบกันรินยิ่งดีนะครับผมหรือใช้กับจานธรรมดาทั่วไปได้นะครับผมนะครับคู่เอี่ยวนะครับผมเป๋านะครับอันนี้ลูกขุ่นนะครับคู่ห้านะครับเดี๋ยวมีค่าหน้าบ้างนะครับหกสี่เอี่ยวสิบเอ็ดนะครับหกสามเอี่ยวนะครับจะขาหน้าไปทั่วนะครับคู่สี่คู่สองนะครับคู่หกนะครับสี่ห้าสองสิบเอ็ดนะครับท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับเต๋าหน้านูนกันรินนะครับผมแล้วก็จานเคลือบกันรินนะครับผมขอบคุณครับ